บุ๋มเป็นคนใช้โซเชียลมีเดียเก่งนะคะบุ๋มจะทําอะไรไปไหนคนก็รู้จักหมดแต่ความแซบของเธอเวลาเธอโพสสิมีคนเขาเมาสนะคะอีเรื่องใส่ชุดวนะ่ายน้ำจะอาบน้ําก็ยังจะต้องโพสบ,บุ๋มเยอะไปไหมคะนี่ฟังนะคะเขาบอกว่าใส่ชุดว่ายน้ำมาเลื้อยไปก็เล้อยมาโอ้ยเลื้อยกันเป็นชั่วโมงยังไม่เห็นลงน้ําสักทีกลัวขนตาหลุดอะไรอย่างเขาเมากันนะบุ๋มยี่สินาทีเองค่ะนี่ค่ะว้ายตายแล้วโอ้ คนเขาก็สงสัยเขาเข้าไปดูอะค่ะเขาคงไม่เคยเห็นนางงามแค่จะอาบน้ําก็ต้องมาให้ชาวบ้านรับรู้กันทั้งแผ่นดินหนูไม่ได้อาบน้าค่ะหนูโชหุนหนูโชหุนค่ะอ๋อค่ะนโชหุนนะคะกรุณาเข้าใจให้ถูกต้องเขาก็บอกไม่เห็นลงน้ําสะทีเลื้อยอยู่นั่นแหละเลื้อยอยู่นานใช่ลงน้ําแล้วใครจะถือมาถือให้หนูอ่ะเออก็จริงนะพอพอเสร็จแล้วคนก็เอาไปตีประเด็นอื่นๆอย่างเช่นทาไมยังใส่ชุดว่ายน้ําอยู่ล่ะเออแล้วหนูก็ถามเลยว่าแล้วคุณถ้าบุ๋มจะเล่นน้ําคุณจะให้บุ๋มใส่อะไร เนี่ยถ้าเกิดบ,บางคนเขาไม่เข้าใจใช่ไหมคะแล้วเขาเห็นแบบนี้เขาบอกว่าแม่เนี่เยเยาวชนมาเห็นเขาจะทํายังไงคะใส่ชุดแบบนี้แล้วก็โพสต์ไปทั่วน้องๆที่เป็นเปลือกผู้หญิงที่แบบวัยรุ่นไม่เข้าใจเขาเอาอย่างบุ๋มจะทํายังไงล่ะน้องเอาอย่างได้เลยค่ะว่าจะลงสระไว้น้ําต้องใส่ชุดไว้น้ําค่ะลูกแล้วก็โพสเต็มที่ <c oughs> ใช่ไหมคะก็คืออาจารย์คะชีวิตคนเรามันสั้นค่ะมัวแต่แคร์ขี้ปากชาวบ้านอะชีวิตไม่มีความสุขจะอยู่ยังไง ในเมื่อแม่ควรจะแต่งมังไม่คะในเมื่อบุ๋มเองพิสูจน์ตัวเองมาตั้งสองปีที่ผ่านมาแล้วว่าเมื่อบุ๋มใส่ชุดว่ายน้ําเปอร์เซ็นต์การข่มขืนมันไม่ได้ลดลงก็เขาก็ถึงพูดไงล่ะว่าตายลนนั้นลงนะคะไม่ให้มีการข่มขืนแต่ตัวเองก็แต่งยห้ยผู้ชายฟูกันทั้งวันอยี้ยค่ะถ้าฟูก็ไปดิ บุ๋มค่าไม่ได้นางงามพู<อ>้ย่างนี้ไม่ได้ค่ะก็ช่วยตัวเองไปก็ไม่ใช่บอกว่าจะไปแต่ไม่ใช่ไปข่มขืนใครไงคุณต้องแยกประเด็นให้ถูกอย่ามาโทษกันมั่วการข่มขืนอยู่ที่จิตสำนึกไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นใส่ชุดว่ายน้ำครับอย่างนี้หนูเห็นผู้ชายใส่ซิกแพคหนูก็โดนกัดหัวนมก็ได้ไหมอาจารย์หนูบอกหนูทนกันยั่วยุไปไหวหนูกัดหัวนมเลยเนี่ยเห็นซิกแพคหนูทนไม่ได้ นูทําได้ไหมแม่ยังทําไม่ได้เลยค่ะลูกคุณแม่ยังทำไม่ได้คุณแม่อยากทําแต่คุณแม่ก็ทำไมเพราะเรามีการห้ามไงห้ามใจตัวเองดังนั้นอย่าโทษเพราะเด็กที่โดนข่มขืนทั้งหลายเขาไม่ได้แต่งตัวโป๊ะอะไรกันเลยเขาอยู่ของเขาดีๆแต่คุณไปข่มขืนเขาแต่คุณมาอ้างอย่างอื่นมันไม่ถูกต้อง